สวัสดีจ้าเพื่อนๆ Jae tui in aus กลับมาเจอกันอีกแล้วจ้า ตอนนี้เจ๊ยังอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ต Woolworths อยู่นะ นี่เป็นแผนกวิตามินนะจ๊ะ ที่ขายอยู่ใน Woolworths จ้ะ ขายอยู่ในห้างสรรพสินค้านะจ๊ะ นี่เป็น Blackmores จ้าลดราคานะจ๊ะ มีหลายยี่ห้อจ้ะ ก็ลดราคาเยอะแยะเลยนะ สามสิบเปอร์เซ็นต์บ้าง ครึ่งราคาบ้างแล้วแต่ยี่ห้อจ้ะ แล้วแต่ตัวด้วย ตัวนี้ก็สี่สิบห้าเหรียญจ้ะ บำรุงกระดูกจ้ะไอ้นี่เป็นแคลเซียมนะจ๊ะ ผสมแคลเซียมด้วย อันนี้ยี่สิบสามเหรียญจ้ะ